ล่าสุดเห็นแบบมีพี่ใหม่โพสต์คลิปออกมามันคือโปรเจกต์อะไรโปรเจกต์พิเศษอะไรหรือเปล่า
อ๋อก็คือล่าสุดก็คือวันนี้เลยครับเพลงเพิ่งปล่อย
อืม
เป็นเพลงของพี่ใหม่ครับผมชื่อเพลงว่าน้ำตาลตกหรือว่า
อ่า
Sugar Drop ครับก็สามารถไปดูได้แล้วตอนนี้ที่ YouTube ครับ
MV เพลงนี้เป็นไงบู
MV เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ผมฟังครั้งแรกคือชอบมากๆเพราะว่าเพลงนี้ติดหูมากๆแล้วก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักที่มีท่าเต้นด้วยครับ
อ่าฮะ อ่า ตอนพี่ใหม่ชวนหนูคิดยังไงว่าพี่ใหม่ชวนมาเล่น MV อะไรอย่างเงี้ย
พี่ใหม่ชวนมาก็ตอบรับเลยครับ
อืม
ก็ดีใจที่พี่ใหม่ชวนเพราะว่าพี่ใหม่ก็บอกว่าเพลงนี้เนี่ยพี่คิดถึงน้องบลูเลยก็เลยชวนมาก็ดีใจมากๆครับ
อ๋อ เออพี่กำลังจะถามเลยว่าทำไมถึงแบบใหม่ถึงคิดถึงบลูอะไรอย่างเงี้ยได้ถามเขาไหมว่าทำไมเขาชูเราเป็นคนแรกเลย
ที่เขาชูดผมเป็นคนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเพลงมันมีความแบบ เต้นๆด้วยครับ
อ่า
แล้วก็พี่ใหม่น่าก็เลยคิดถึงผม
อือฮะเออ
รู้สึกยังไงบ้างคะเพราะว่าตัวท็อปเท่านั้นเลยที่ได้เล่น MV พี่ใหม่
โหดีใจมากๆครับเพราะว่าจริงๆคือผม ก็
อ่า
ติดตามผลงานพี่ใหม่อยู่แล้วแล้วก็ได้มาร่วมงานกันด้วยก็ดีใจครับ
เออ MV เพลงนี้มันเป็นยังไงบูตอนไปทำงานกับพี่ใหม่เป็นไงบ้างบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้าง
โหบรรยากาศในกองก็สนุกมากๆครับแล้วก็เป็น ชิลมากๆวันนั้นก็
อ่าฮะ
คือด้วยความที่ผมได้เต้นด้วยก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบก็เลยรู้สึกสนุกมากครับ
อ่า อ่า มันเป็น challenge ตัวเองไม่ต้องไปเต้นอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เห็นบูเต้นกันสักเท่าไหร่
อ๋อมีเพลงนี้มี challenge ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆที่แบบดู
เออ
MV แล้วก็สามารถไปเต้นตามกันได้ด้วยครับ
เออเออ
หรือว่าเขาทาบทามเราตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำซีรีส์ที่เราเล่นด้วยกันจังหวะใจสะอาด
อ๋อตอนที่เล่นซีรีส์กับพี่ใหม่เรื่องจังหวะหัวใจนายสะอาดก็มีเต้น challenge เหมือนกันครับตอนนั้น
พี่ก็ภูมิใจคำถาม
ครับ
บูพูดกับโปลูก
เออรู้สึกยังไงบ้างที่แบบหลายๆหลายๆวงหลายๆศิลปินเขาแบบต้องการเราไปเป็นพระเอก MV เพราะว่าเห็นว่ามีร่วมแจมของวงอื่นด้วยเนาะ
มีคนอยากจะชูหลายๆหลายๆเพลง
อ๋อ โหก็ดีใจมากๆครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่แบบว่าเขาแบบ อยากให้เราไปร่วมงานผมก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกคนเหมือนกันครับ
งั้นพี่ขออัปเดตเรื่องงานการบินของเรา
ครับ
เรายังบินบ่อยไหมเพราะว่าเราแค่เพิ่งอยู่เมืองไทยเองนะเดือนที่ผ่านมา
ก็มีบินเรื่อยๆครับ
เออ
อย่างล่าสุดก็คือเดี๋ยววันที่5นี้ก็มีบินอีกแล้วครับ
เออเออจริงๆเรา
อันนี้บินไป
ไปไหนเอ่ย
ไปไหนกันครั้งนี้ไปไหนบู
บินไปนิวยอร์กครับผม
อืมอันนี้เป็นโปรเจกต์อะไรฮะที่ไปนิวยอร์กครั้งนี้บู
ก็ไปกับแบรนด์ใช่ครับเป็นเกี่ยวกับเครื่องประดับครับผม
อ่า อ่า
จริงๆด้วยความที่เราจัดตารางงานไงเพราะว่าส่วนมากเราจะบินไปต่างประเทศบ่อยมากหลายๆประเทศมากบูจัดตารางงานยังไงบ้างจัดชีวิตเรายังไง
จัดการชีวิตยังไงเหรอครับก็คือก็จะมีเป็นพี่ผู้จัดการครับเขาช่วยดูคิวให้แล้วก็ช่วย manage ให้ก็คืองานที่ติดต่อมาก็คือส่วนใหญ่งานที่ต้องบินนะครับก็จะติดต่อมาล่วงหน้าอยู่แล้วเราก็จะ plan ไว้แล้วครับ
ส่วนมากมันจะเป็นงานเกี่ยวกับอะไรบ้างไปดูแฟชั่นหรือว่าไป
แฟชั่น
อะไรยังไง
ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับดูแฟชั่นโชว์งานแฟชั่นแล้วก็เป็นงานเกี่ยวกับเครื่องประดับครับผม
อื เราดีใจมากว่าไปร่วมงานเนี้ยหลายคนก็มองว่าเราไปเพิ่มมูลค่าให้กับแบรนด์เขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ไปแล้วก็จริงๆคือเราชอบเกี่ยวกับแฟชั่นแล้วก็ชอบเกี่ยวกับ ความสวยความงามเครื่องประดับอยู่แล้วก็เลยดีใจมากๆครับ
อย่างพอบินบ่อยอย่างนี้มันมีปัญหากับสุขภาพไหมอะ
ไม่มีครับเพราะว่าช่วงที่บินเนี่ยเวลาอยู่ในเครื่องบินคือผมก็จะตีตั๋วนอนยาวเลยครับก็จะหลับยาวเลย
เออเออ
ถือโอกาสพักผ่อนระหว่างเดินทางเหรอบลู
ใช่ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปในตัวพอถึงที่หมายปั๊บเราก็พร้อมทำงานครับ
ไม่งั้นพี่ถามอ่ะสมมติชีวิตงานก็คืออย่างนี้แต่ชีวิตส่วนตัวเราทำยังไงบ้างชีวิตวัยรุ่นมันหายไปไหมกับการที่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตจริงใช่ไหมครับ จริงๆผมว่าชีวิตวัยรุ่นไม่ได้หายไปครับถือว่าปกติดีเพราะว่าอย่างเวลาวันว่างๆอย่างเงี้ยครับผมก็มีไปกินข้าวกับที่บ้านเจอเพื่อนๆบ้างครับ
เพราะว่าแม่ก็มาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ก็ใช่ครับครอบครัวก็อยู่ด้วยกันแล้วก็เวลาวันหยุดก็ไปไหว้พระไปหาของอร่อยๆกินกับครอบครัว
ก็คือเห็นบินบ่อยแบบนี้แต่ยังมีเวลาส่วนตัวอยู่
มีครับก็ manage ได้อยู่มันก็จะมีวันที่แบบว่าเราชิลๆวันพักผ่อนครับ
อ่า
ที่นี่
คือแฟนๆไม่ได้เห็นไงเพราะว่าแฟนเห็นเราก็แบบเอา
อ๋อ มีบ้างมีบ้างอย่างล่าสุดก็คือมีไปเที่ยวแบบคือมีแก๊ปว่างก็ไปเที่ยวภูเก็ตกับครอบครัวครับ ใช่
แต่ทุกงานที่
พี่ดูก่อน
บ่อย
ครับ
แต่ผมเลยถามว่าเราจะได้เห็นบูแสดงอีกไหมเพราะว่าด้วยความตารางงานบินตลอดเลย
ๆอ่า
มีแน่นอนครับ
อ่า
ก็อย่างเดือนธันวาคมนี้ครับก็จะมีซีรีส์เรื่องจังหวะ ขอโทษครับซีรีส์เรื่อง Intern in My Heart เด็กฝึกหน้าใสเติมหัวใจนายหญิงครับก็จะ
เออ
on air ทาง WeTV เล่นกับพี่คริสหอวังครับ
เป็นยังไงบ้างกับงานแสดงหลายคนรู้สึกว่าอยากเห็นเราแสดงเยอะๆกับละครที่เราเคยแสดงไป มันยังว่างไหมตารางเรา
ปีหน้าก็มีแฟนให้แฟนๆติดตามแน่นอนครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือซีรีส์วาย
ครับ
เขาบอกว่าก็เป็นหนึ่งในตัวท็อปที่อยากให้เราเล่นเหมือนกัน
โอ้
เราใจอ่อนแล้วหรือยัง
จริงๆผมว่ามันเรื่องของแบบ คิวเรื่องบทเรื่องเวลาด้วยอย่างเงี้ยครับเพราะว่าช่วงนี้คือผมก็ทั้งงานแฟชั่นแล้วก็มีบินไปต่างประเทศด้วยก็ต้องมาดูคิวกันอีกทีแล้วก็ดูโปรเจกต์ที่ติดต่อเข้ามา
มีบ้างไหมคะมีแบบว่าแบบเป็นงานวายที่เข้ามาให้เราบ้างไหม
เพราะ มาดิวมาดิวมาดิว
ช่วงนี้ยังนะครับ
เพราะหลายคนคาดหวังว่าอยากเห็นเรามันกดดันกับเรามะ
จริงๆก็ไม่ได้กดดันนะครับผมก็ปกติเลย
แต่บูไม่ได้ปิดใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่ามีใครติดต่อมาแล้วโปรเจกต์มันดีบทมันดีเลยก็ยินดีที่จะเล่นใช่ไหม
สำหรับผมจริงๆคือผมดูที่แบบตัวบทดูที่โปรเจกต์แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าระยะเวลามันได้จังหวะมันได้แล้วก็เป็นบทที่แบบเอ้ยเราสนใจแบบน่าเล่นน่าสนุกเราก็ยินดีครับ
ก็คือสาววายก็ยังรอต่อไปได้
อ่า
ครับผม
ก็บิวมาเรื่อยๆเหรอ
อ่า
<laughs> ครับ
แต่ทุกงานที่บวกไปแฟนคลับให้กำลังใจเหนียวหนาแน่นมากเป็นไงบ้างบูความ
ครับ ก็ดีใจครับอย่างวันนี้ก็
เออ
แฟนๆก็มาเยอะมากเหมือนกันก็ทั้งของผมแล้วก็ของศิลปินคนอื่นด้วยก็รู้สึกว่าอบอุ่นดีฮะ
โอเคขอบคุณจ้าบู
ครับ
ที่เราแบบเป็นขวัญใจพี่ๆสื่อพี่ๆสื่อทุกคนแบบ
โอ้ โห
อ๋อเอ้ย
ความในใจจากพี่ๆสื่อหลายๆคน
แป๊บนึง
ก็ดีใจครับก็ขอบคุณที่เอ็นดูผมนะครับก็
เอ็นดูมานานแล้วก็ได้
ขอบคุณครับ
เออ บลูรู้สึกว่าคำถามนี้ผมต้องตอบหรือผมต้องขอบคุณ
โอเคขอบคุณครับบูเรียบร้อยค่ะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราต้องใจคำถามพี่โรสมากเลยดีค่ะ
อินเตอร์ถ่ายรูปก่อน
ถามว่าเป็นขวัญใจนักข่าว